เอาล่ะสวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ห้องปรุงยาของแม่มดนั่นเอง ไม่ใช่ห้องปรุงยาหรอกนี่มันห้องแช่ออนเซ็นจะบ้าหรือไง วันนี้ทุกคนก็จะได้มาทำความรู้จักกับร่างใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม อืม ร่างใหม่ใช้ไรกว่าเดิมที่ว่านี่ก็คือร่างแม่มดนี่เอง ซึ่งร่างแม่มดทุกคนจะได้เจอกันตอนเราไปเล่น map map อะไรถ่าย map Wacky Wizard นั่นเอง คือ map นั้นน่ะเราก็ไม่ได้เล่นมาค่อนข้างแบบนานแล้วนะ ซึ่งเราเนี่ยก็อยากที่จะเล่นเหมือนกัน วันนี้ก็มาแนว free talk หรือเปล่านะ มันคือช่วงที่เราจะมาพูดระบายความในใจด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคนเหงาก็จะชอบรายการนี้เป็นพิเศษแน่นอนใช่ไหม แต่แต่ถ้าแบบ ถ้ามี playlist ขึ้นมาจะจะดีไหมแบบตอนนี้เรายังไม่มี playlist กันไงแล้วก็แค่ทำคลิปแล้วก็เขียนว่าเป็น free talk อะไรแบบนี้นะคะทุกคน เออ แต่เราอะมีของดีจะโชว์ให้ดูด้วยแหละ อยากรู้ว่าคืออะไร อ่าอยากรู้ปะ <laughs> อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้ว่าของดีมันคืออะไรแล้วก็ ขอบอกเลยค่ะว่าโมเดลนี้ซื้อมาแพงนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรแพงหรอก ตัวละครน่ะกว่าจะตกแต่งได้คือแพงค่ะ <laughs> นี่มีต่างหูด้วย เห็นไหมต้มหูแบบเนี้ยมันก็สวยดีนะเออ ดูดิ มันเป็น แต่ว่าดูดีๆนะคะทุกคน ดูดีๆนะ ต่างหูนี่ไม่ธรรมดานะทุกคน นี่ เพราะว่ามัน มันเป็นแบบหนีบค่ะ ใช่ เราไม่กล้าเจาะหูแล้วก็เลยใช้ต่างหูแบบหนีบเอา มันน่ารักมาก ดู มันเป็นแบบหนีบนะ ไม่ต้องสงสัย อืม มันหนีบเพราะข้างหลังมันก็ มันก็มีแหละ แต่ทุกคนมองไม่เห็นกันไง <laughs> ทุกคนมองไม่เห็นข้างหลังกันไง ก็เลยแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคือแบบหนีบ เออ แต่ใดๆคือ เดี๋ยวเราไปดู ดูของดีที่ว่ากันเลยดีกว่า ไป ของดีคือแบบนี้ไงจ๊ะ อันนี้คือแบบไปซื้อ emotion มา เรียกไงอะแบบไปซื้อหน้าตามานะคะ หน้าตาสวยๆ อันนี้ก็คือหน้าตกตกหลุมรัก อืมเนี่ย หน้าตกหลุมรักก็จะประมาณนี้แบบ <gasps> ตกหลุมรักเขาแล้วสิ หน้าตาน่ากลัวมากใช่ไหมล่ะ ดูหัวใจหัวใจแบบเต้นเร็ว แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมในปากมันเหมือนมีอะไรอยู่นะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมในปากมันมีอะไรแบบนั้นอยู่ เพราะว่ามันคือ เพราะว่ามันมันทะลุมันทะลุไปที่ทรงผมของเรานี่เองนะคะ เออ <laughs> ไม่ต้องตกใจกันนะ ทุกคน อืม ไม่ต้องตกใจกันโอเคปะโอเคปะโอเคปะ แต่ทุกคนอาจจะสังเกตว่าทรงผมเนี่ยมันสวยมากเลยแถมเป็นทรงผมใหม่ Zepeto ด้วยใช่ไหมเพราะว่าเราไปไปเหมามาค่ะ ก็แบบว่าสองพันโอ้ยสบายเรื่องเรื่องแค่นี้พี่จ่ายหมื่นยังได้เลย เออไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าแบบก็เพื่อความสวยความงาม เพื่อสวย จะสวยเนี่ยก็ต้องอดทนนะคะ เดี๋ยวไปเราไปดูหน้า emotion ต่อไปกันเลยดีกว่านะ <laughs> นี่คือ หน้าเสียใจนะคะ มีน้ำตาไหลย้อยลงมา ความจริงก็ มีหน้าตาเศร้าอีกแบบนึงแต่โอ้ยอันเนี้ยดีสุดแล้ว อีกอันนึงมันทำให้มันดูไม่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 เศร้าไปเลยอะอันนี้ก็คือแบบหน้าซึ้งนะ เออ
อ้าวจริงใจจริงใจร้องไห้ทำไมหรอ
มีผู้ช่วยอย่างเล้งลี่
อ้า
มันลำบาก
ไม่
เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันดีกว่า สามารถใช้แบบว่าขำจนแบบน้ำตาไหลได้ อย่างนี้ได้ เออ อันนี้คือหน้าเหงื่อตกนะ แบบว่าส่งงานไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้กับการที่เราตัดต่อไม่ทันแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบ เอาไว้ถ่ายคลิปสั้นได้ว่างั้นเถอะ ดูสิ เหงื่อตกไปหมดเลย อาจจะใช้ได้กับอะไรร้อนรนด้วยมั้งแบบ <laughs> เออ แต่เราชอบปอยผมของทรงผมนี้มากเลยนะ มันสวยดีอะ
จริงใจลองอ้าปากดิ ฮะ
ใช่คุยประเด็นเรื่องนั้นไปแล้วแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหัวหมุนๆ
อ๋อเหรอ
<laughs> ดูสิแบบแบบ
กรุณารอสักครู่กำลังประมวลผลอยู่
<laughs> ใช่แบบเป็นหน้าแบบค้างค้างอะมันเป็นเอาไว้แบบหน้ามีมมีมนิดนึงอะ มันแบบว่าเวลาเราคิดอะไรนานๆใช่ไหมเขาก็จะใส่เอฟเฟกต์นี้แบบ <laughs> โอ้ยที่เราชอบเอาไว้ใช้กับเหงื่อตกอะจำได้ใช่ไหมอยู่ในปกคลิปแบบเกือบทุกเกือบเกือบทุกคลิปเลย ทุกคนลองไปสังเกตดูนะคะ และนี่ก็คือ หน้า หน้าที่แบบ เหมือนมีความปรารถนาอะไรสักอย่างหนึ่งแบบดูตาดิ จะซื้อจริงเหรอเหมือนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบ เล้งลี่จะโดด obby ได้จริงเหรอจริงเหรอ
อ้าไม่จริงหรอก
จริงเหรอ เออ
อะอะอะ
<laughs> เละเละว่าไงนะโดดอาบี้ไม่จริงงั้นเหรอ
แต่เธอก็ควรจะซึ้งน้ำใจฉันนะที่พยายามโดดอ่ะ
มันก็มันก็พยายามก็ดีจริงนั่นแหละเล้งลี่แต่ว่ามันจะไม่ดีนะเธอบอกว่าอ่ะไม่จริงอ่ะ ไล่ออกเลยดีกว่าผู้ช่วยคนนี้
ไม่
อือหือ
ฉันแยกร่างได้นะ
เอาเป็นว่า แยกร่างไงอ่ะ
ก็เป็นพันๆคนเลยเห็นไหมอะในคลิปก่อน
เออก็ใช่อ่ะ
อืมฉันก็ช่วยเธอได้เยอะขึ้นนะ
ช่วยวิ่งป่วน <laughs> เออ นั่นแหละ เล้งเรียกร่างได้ก็ก็ถือเป็นอะไรที่ดีค่ะวันนี้ก็มามาแช่ออนเซ็นมาคุยกับแม่มดมาแบบคุยเรื่องกำหนดการอะไรด้วยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยว วันวันฮาโลวีนอาจจะมีคลิป บางอย่าง เราต้อนรับคุณอยู่ ก็ได้นะ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีนี้น่าจะเป็นวันจันทร์อ่า วันจันทร์แล้วก็ วันเปิดเทอมของเราก็คือวันอังคารนี่เอง <laughs> ใช่ไหมใช่ปะหนึ่งพฤศจิกายนน่าจะนั่นแหละวันอังคารน่าจะแล้วทุกคนเปิดเทอมวันไหนกันบ้างคะเราเปิดหนึ่งพฤศจิกาเลยค่ะเป๊ะๆเลยนะ เพราะว่าแบบ ปิดจันนี้เอง เพิ่งปิดไม่นานเอง จะเปิดเทอมอีกแล้วว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนใช้เวลาให้มีความสุขกับวันฮาโลวีนนี้เข้าไว้นะคะ โอเคนะ นี่เราสาสามารถทำหน้าวิ่งได้ด้วย
โอเคเดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวฉันจะมาป่วนบ่อยๆนะจริงใจ
โอเค ได้แต่แลงลี่ก็จะแบบมาวันหยุดค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า วันธรรมดาเราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะ ใช่ ใช่ แล้วเราจะทำอะไรกันดี กี่นาทีแล้วดูก่อนนะคะ เก้านาทีแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยอะ <laughs> มีความเศร้ามาก เลยอ่ะก็เอาเป็นว่า วันนี้ก็จะแค่มาบอกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยววันฮาโลวีนเราจะแบบมีคลิปปรุงยาอะไรอย่างนี้อาจจะมากับเล้งลี่อาจจะหรืออาจจะเป็นแบบอื่นอันนี้อันนี้ยังไม่รู้อันนี้แม่มดก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องคุยกับจริงใจก่อนแล้วก็เล้งลี่ด้วยนะคะว่าแบบเฮ้ยจะมาร่วมกิจกรรมอะไรด้วยหรือเปล่าแม่มดก็ไม่รู้เหมือนกันหรือแม่มดอาจจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูเอง <laughs> มันก็วันนี้แค่นี้แหละเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายแช่ออนเซ็นจนตัวเปื่อยแล้วมั้งเนี่ย